ลองนึกถึงที่ที่หนาวที่สุดที่เราเคยไปกันหน่อยไหมครับ บางคนอาจจะนึกถึงยอดดอยสูงๆ ตอนหน้าหนาว ที่ลมแรงๆบางคนก็นึกถึงตอนไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเจอหิมะ อุณหภูมิติดลบ 10 ติดลบ 20 องศา มันคือความหนาวที่เรารู้สึกได้จริงๆ แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำถามเป็นที่ที่หนาวที่สุดในจักรวาล คือที่ไหนคำตอบมันอยู่เหนือหัวเราขึ้นไปนี่เองครับ แต่เป็นความหนาวในรูปแบบที่แตกต่างจากที่เราเคยรู้จักโดยสิ้นเชิงเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าความหนาวในอวกาศคืออะไรกันแน่ มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับจักรวาลได้บ้าง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันท้าทายภาพจำที่เราได้จากหนังไซไฟหลาย ๆ เรื่องเลย
ใช่เลยครับ ภาพที่แบบหลุดออกมาจากยานแล้วแข็งเป็นน้ำแข็งทันที
ใช่ค่ะ ซึ่งความจริงมันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลย จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดนะคะ คือเราต้องปรับความเข้าใจกันก่อน คือโดยหลักฟิสิกส์แล้วเนี่ย ความหนาวไม่ได้มีอยู่จริงในตัวมันเอง
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ มันไม่ใช่สสารหรือพลังงานอะไรที่จะเข้ามาหาเราได้ แต่มันคือสภาวะของการสูญเสียความร้อนต่างหาก
โอ้โห เปิดมาก็ลึกเลย ความหนาวไม่มีอยู่จริง แต่เป็นการสูญเสียความร้อน โอเคครับ งั้นขอขยายความตรงนี้หน่อย บนโลกเราพอเข้าใจได้ง่าย ๆ ถ้าเราไปยืนกลางลมหนาว อากาศมันก็พัดเอาความร้อนออกจากตัวเรา ถ้าเรากระโดดลงน้ำเย็นจัด น้ำก็จะดึงความร้อนออกไปเร็วมาก แล้วในอวกาศล่ะครับ ที่มันแทบจะเป็นสุญญากาศ ไม่มีอากาศ ไม่มีน้ำ แล้วร่างกายเราจะสูญเสียความร้อนไปได้ยังไง
นั่นคือหัวใจของเรื่องเลยค่ะ บนโลกเนี่ย การถ่ายเทความร้อนมันเกิดขึ้นได้เร็ว เพราะมีตัวกลาง
อ๋อ ตัวกลาง
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำความร้อนผ่านการสัมผัส หรือการพาความร้อนที่ลมพัดผ่าน แต่ในอวกาศที่แทบไม่มีสสารอะไรเลย วิธีการหลักที่ร่างกายเราจะสูญเสียความร้อนได้ ก็คือผ่านการแผ่รังสีค่ะ
เดี๋ยวนะครับ พอพูดถึงรังสี ผมจะนึกถึงอะไรที่มันร้อนมากกว่านะ อย่างรังสีจากดวงอาทิตย์ที่ทำให้เราร้อน หรือรังสีความร้อนจากกองไฟ แล้วมันจะทำให้เราเย็นลงได้ยังไงกันครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะเรามักจะเชื่อมโยงคำว่ารังสีกับแหล่งพลังงานสูงๆ แต่ความจริงก็คือวัตถุทุกชนิดที่มีอุณหภูมิสูงกว่าศูนย์สัมบูรณ์
ศูนย์สัมบูรณ์ก็คือลบ 273.15 องศาเซลเซียส
ใช่ค่ะ วัตถุทุกอย่างจะมีการแผ่รังสีความร้อนออกมาตลอดเวลา ในรูปแบบของรังสีอินฟราเรด ตัวเราเองตอนนี้ก็นั่งแผ่รังสีอินฟราเรดออกมาอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ที่กล้องจับความร้อนมองเห็นเราได้
ถูกค่ะ ในอวกาศที่ไม่มีอากาศมาช่วยกักเก็บความร้อนไว้รอบๆตัวเรา รังสีความร้อนจากร่างกายเราก็จะแผ่ออกไปในความว่างเปล่าอย่างอิสระ มันเหมือนการรั่วไหลของพลังงานอย่างช้าๆ ซึ่งช้ากว่าการถูกลมพัดหรือแช่น้ำเย็นมากๆ
อืม
นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่แข็งตัวในทันที
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนเราเป็นกระติกน้ำร้อนที่ไม่ได้มีฉนวนหุ้ม ความร้อนมันก็ค่อยๆ ระเหยออกไปเองช้าๆ ไม่ได้มีใครมาสาดน้ำแข็งใส่ แต่ถ้าอย่างนั้นแล้วไอ้ตัวเลขอุณหภูมิเฉลี่ยของอวกาศที่บอกกันว่าประมาณลบ270 องศาเซลเซียส มันมาจากไหนล่ะครับ เหมือนจักรวาลมีเทอร์โมสแตทตั้งค่าไว้เลย
ใช่เลยค่ะ และที่มาของมันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ อุณหภูมินี้คืออุณหภูมิของสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล
CMB ที่เคยได้ยินกัน
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ มันคือแสงแรกของจักรวาล เป็นพลังงานที่หลงเหลือจากการระเบิดครั้งใหญ่ หรือ Big Bang เมื่อประมาณ 13,800 ล้านปีก่อน
เดี๋ยวนะครับ แสงที่หลงเหลือจาก Big Bang หมายความว่าเรากำลังอาบแสงที่เก่าแก่ขนาดนั้นอยู่ตลอดเวลาเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ในช่วงแรกหลัง Big Bang เอกภพนั้นร้อนจัดและหนาแน่นมาก แต่เมื่อเอกภพเริ่มขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว แสงและพลังงานเหล่านั้นก็ถูกยืดออกไปพร้อมๆกัน
อ๋อ
คลื่นแสงที่เคยร้อนแรงก็ถูกยืดจนกลายเป็นคลื่นไมโครเวฟที่เย็นลงเรื่อยๆ จนปัจจุบันมันเย็นลงจนเหลืออุณหภูมิเฉลี่ยแค่ประมาณ 2.7 เคลวิน หรือก็คือลบ 270 องศาเซลเซียสอย่างที่เราวัดได้
โอ้
มันแผ่กระจายอยู่ทุกหนทุกแห่งในจักรวาลเลยค่ะ เป็นเหมือนเสียงสะท้อนจางๆ ของการกำเนิดเอกภพ
สุดยอดเลย เหมือนเราทุกคนกำลังอยู่ในเตาอบขนาดยักษ์ที่ถูกปิดสวิตช์ไปเมื่อหมื่นกว่าล้านปีก่อน แล้วตอนนี้มันก็เย็นลงจนเหลือแค่ไออุ่นจางๆ สเกลมันใหญ่มากจริง ๆ ครับ
และในอุณหภูมิระดับนั้นที่เข้าใกล้ศูนย์สัมบูรณ์มากๆ อะตอมต่างๆ แทบจะหยุดการเคลื่อนไหวโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ มันคือสภาวะที่นิ่งและสงบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในทางฟิสิกส์เลย
โอเคครับ พอเข้าใจภาพรวมของความหนาวที่เป็นพื้นหลังของจักรวาลแล้ว แต่ในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นใช่ไหมครับ เพราะเรามีดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์ที่เป็นเหมือนเครื่องทำความร้อนขนาดยักษ์ลอยอยู่
ใช่ค่ะ
มันเลยทำให้เกิดสถานการณ์ที่แปลกมากๆ อย่างที่ว่าอธิบายเรื่องยานอวกาศว่า ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ อาจจะร้อนเป็นร้อยร้อยองศา แต่อีกด้านที่อยู่ในเงากลับเย็นจัดติดลบเป็นร้อยองศาในเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะ นั่นแหละคือความท้าทายทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย มันทำให้เราเห็นว่าชุดนักบินอวกาศ หรือยานอวกาศเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อกันหนาวอย่างเดียวนะคะ แต่งานหลักของมันคือการควบคุมอุณหภูมิ
ควบคุมอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ ที่มันสุดขั้วทั้งสองด้านเลย ชุดนักบินอวกาศจึงเปรียบเสมือนยานอวกาศส่วนตัวที่ซับซ้อนมาก
มันทำงานยังไงครับ คงไม่ใช่แค่การบุชนวนหนาๆเหมือนเสื้อหนาวแน่
โอ้โห ไกลกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ภายในชุดจะมีชั้นฉนวนที่ทำจากวัสดุพิเศษหลายสิบชั้น เพื่อป้องกันการสูญเสียความร้อนโดยการแผ่รังสี แต่ในขณะเดียวกันที่สำคัญไม่แพ้กัน คือระบบหล่อเย็นค่ะ
ๆ ระบบหล่อเย็น
ค่ะ นักบินอวกาศจะสวมชุดชั้นในที่มีท่อน้ำเล็กๆ นับร้อยเมตรขดพันอยู่เต็มไปหมด เพื่อดึงความร้อนที่ร่างกายผลิตขึ้นเอง บวกกับความร้อนที่ได้รับจากแสงแดดออกไป
อ๋อ ไม่ให้ร้อนเกินไป
ใช่ค่ะ คือมันต้องรักษาสมดุลที่เปราะบางมาก ต้องทั้งระบายความร้อนส่วนเกินออก แล้วก็ป้องกันไม่ให้ความร้อนที่มีอยู่รั่วไหลออกไปเร็วเกินไปในเวลาเดียวกัน
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นเทอร์มอสอัจฉริยะที่มีแอร์ในตัวเลยนะครับ เอาล่ะครับ มาถึงคำถามที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอยากรู้แล้วก็อาจจะน่ากลัวที่สุด เมื่อกี้เราคุยกันว่า ถ้าหลุดไปในอวกาศ เราจะไม่แข็งตัวในทันที แล้วจะเกิดอะไรขึ้นแทนล่ะครับ
สิ่งที่น่ากลัวกว่าความหนาวจะมาถึงตัวก่อนค่ะ
คืออะไรครับ
นั่นก็คือ ความดันที่ต่ำมากจนเกือบเป็นศูนย์ ในสภาวะนั้นของเหลวต่างๆ บนพื้นผิวหรือในร่างกายเรา เช่นน้ำลาย น้ำตา หรือแม้แต่เลือดที่อยู่ใกล้ผิวหนัง จะเริ่มเดือดที่อุณหภูมิร่างกายปกติเลยค่ะ
เดือดเหรอครับ หมายความว่ายังไงน้ำจะเดือดได้ยังไงในที่ที่เย็นขนาดนั้น
การเดือดไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิอย่างเดียวนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับความดันอากาศภายนอกด้วย ที่ความดันอากาศต่ำๆ จุดเดือดของของเหลวก็จะต่ำลงด้วย
อ๋อ เหมือนบนยอดเขาสูง
ใช่เลยค่ะ บนยอดเขาเอเวอเรสต์ที่อากาศเบาบาง น้ำจะเดือดที่อุณหภูมิแค่ประมาณ 70 องศาเซลเซียส แต่ในอวกาศที่ไม่มีแรงดันอากาศมากดทับของเหลวไว้เลย จุดเดือดของน้ำจะลดลงมาต่ำกว่าอุณหภูมิ 37 องศาของร่างกายเราซะอีก
โอ้โห
ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า ebullism จะทำให้เกิดฟองก๊าซในเนื้อเยื่อและเส้นเลือดซึ่งจะทำลายระบบไหลเวียนโลหิตและปอดอย่างรวดเร็วมากค่ะ
โอ้โห ไม่เคยนึกเลยว่าปัญหาเรื่องความดันจะมากกว่าความหนาว แถมยังน่ากลัวกว่าที่จินตนาการไว้เยอะเลย หมายความว่าเราจะหมดสติเพราะขาดออกซิเจน และผลจากความดันต่ำภายในไม่กี่วินาที
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะทันรู้สึกหนาวด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะ และในระหว่างที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ร่างกายก็จะเริ่มกระบวนการแผ่รังสีความร้อนออกไปอย่างช้าๆ ที่เราคุยกันตอนต้น ซึ่งจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าที่อุณหภูมิแกนกลางของร่างกายจะลดลงจนถึงจุดเยือกแข็ง
อืม
ดังนั้นสุดท้ายแล้วความหนาวของจักรวาลก็จะชนะในระยะยาว แต่ร่างกายของเราทนสภาวะไร้ความดันไม่ไหวไปก่อนนานแล้วค่ะ
เป็นภาพที่สยดสยองคนละแบบกับการแข่งโป๊กไปเลย โอเคครับ ทีนี้เราพอจะรู้แล้วว่าอุณหภูมิพื้นฐานของจักรวาลอยู่ที่ประมาณลบ 270 องศาเซลเซียส แต่คำถามคือ มันมีที่ที่หนาวกว่านั้นอีกไหมครับ ที่ไหนคือจุดที่หนาวเย็นที่สุดในจักรวาลจริง
มีค่ะ และการตามหาสถานที่เหล่านั้นก็เหมือนการออกเดินทางสำรวจจักรวาลไปในตัวเลย อันดับแรกๆที่เรานึกถึงก็คือดาวเคราะห์ชั้นนอกในระบบสุริยะเราเอง
ๆ อย่างดาวยูเรนัสหรือดาวเนปจูน
ใช่ค่ะ ที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มาก อุณหภูมิบรรยากาศชั้นบนของพวกมันอาจต่ำถึงลบ 224 องศาเซลเซียสได้เลยทีเดียว
ก็เย็นมากแล้วนะ แต่ก็ยังอุ่นกว่าอุณหภูมิพื้นหลังของจักรวาลนิดหน่อย และถ้าเป็นที่ที่ไม่มีแสงอาทิตย์ส่องถึงเลยแหละครับ แบบว่าไม่เคยโดนแสงมาเป็นพันล้านปีเลย
มีสถานที่แบบนั้นอยู่ใกล้กว่าที่คิดค่ะ
ที่ไหนครับ
นั่นคือในหลุมอุกกาบาตลึกๆ บริเวณขั้วของดวงจันทร์ของเรานี่เองค่ะ แกนของดวงจันทร์เอียงน้อยมากทำให้ก้นหลุมบางแห่งไม่เคยได้รับแสงอาทิตย์ส่องถึงเลยแม้แต่น้อย มันกลายเป็นกับดักความเย็นตามธรรมชาติ
Cold Trap
ใช่ค่ะ ที่อุณหภูมิอาจลดต่ำลงไปถึงลบ 240 องศาเซลเซียส และเป็นที่ที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า มีน้ำแข็งจากยุคโบราณถูกเก็บรักษาไว้
น่าทึ่งมาก เหมือนมีตู้แช่แข็งธรรมชาติบนดวงจันทร์เลย แต่นั่นคือสุดแล้วหรือยังครับ ลบ 240 องศา
ยังค่ะ สถานที่ที่หนาวที่สุดเท่าที่เรารู้จักในธรรมชาติ ไม่ได้อยู่บนดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์ แต่อยู่ในใจกลางของสิ่งที่เรียกว่าเนบิวลา
เนบิวลา
ค่ะ โดยเฉพาะเนบิวลาที่ชื่อว่าบูมเมอแรง ซึ่งอยู่ห่างออกไป 5,000 ปีแสง ที่นั่นมีอุณหภูมิต่ำเพียงแค่ 1 เคลวิน หรือลบ 272 องศาเซลเซียสเท่านั้น
ลบ 272 องศา นั่นมันเย็นกว่าอุณหภูมิพื้นหลังของจักรวาลเสียอีก มันเป็นไปได้ยังไงครับ อะไรทำให้ที่นั่นเย็นขนาดนั้น
มันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากค่ะ เนบิวลาแห่งนี้คือกลุ่มเมฆฝุ่นและแก๊สที่กำลังถูกเป่าออกมาจากดาวฤกษ์ที่กำลังจะตายด้วยความเร็วสูงมาก การขยายตัวอย่างรวดเร็วของแก๊สนี้ทำให้มันเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว คล้ายกับหลักการทำงานของตู้เย็นหรือกระป๋องสเปรย์ที่พอเราฉีดออกมาแล้ว ตัวกระป๋องจะเย็นลง
อ๋ออ๋อนึกภาพออกครับ
ที่เนบิวลาบูมเมอแรงกระบวนการนี้เกิดขึ้นในสเกลมหึมา จนทำให้อุณหภูมิของมันลดต่ำลงกว่าอุณหภูมิพื้นหลังของจักรวาลรอบๆเสียอีก มันจึงเป็นเหมือนตู้เย็นของจักรวาลอย่างแท้จริงเลยค่ะ
พอได้ฟังแบบนี้แล้ว มุมมองที่มีต่อความหนาวมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากเดิมที่มองว่ามันแค่สภาวะที่ว่างเปล่า โหดร้าย เป็นศัตรูต่อสิ่งมีชีวิต
อืม
กลายเป็นว่าความหนาวมันมีเรื่องราว มีที่มาที่ไป แล้วก็ยังมีไดนามิกของมันเองด้วย มันเหมือนเป็นหลักฐานของประวัติศาสตร์จักรวาลจริง
ใช่เลยค่ะ แล้วมันยังเปลี่ยนกรอบความคิดของเราไปอีกด้วย จากเดิมที่มองว่าความหนาวคือสิ่งที่ขัดขวางชีวิต เรากลับได้เห็นว่าความหนาวเย็นสุดขั้วนี้เอง ที่เป็นฉากหลังที่จำเป็นสำหรับการก่อกำเนิด
ฉากหลัง
ค่ะ ในความเงียบและความเย็นยะเยือกของอวกาศเท่านั้น ที่แรงโน้มถ่วงอันแผ่วเบา สามารถค่อยๆ รวบรวมฝุ่นและแก๊ส ให้รวมตัวกันจนหนาแน่นพอที่จะจุดประกายดาวฤกษ์ดวงใหม่ขึ้นมาได้ ดาวเคราะห์ก็ก่อตัวขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เย็นเช่นกัน
หมายความว่าความหนาวไม่ใช่ความตาย แต่เป็นสภาวะที่สงบนิ่งพอที่ชีวิตจะเริ่มต้นขึ้นได้
ถูกต้องค่ะ มันคือผืนผ้าใบที่ว่างเปล่าและเยือกเย็น ที่รอให้เรื่องราวทั้งหมดของดวงดาวและชีวิตถูกวาดลงไป เหมือนกับประโยคหนึ่งที่สรุปไว้ว่า มันคือความหนาวที่ไม่มีลมหายใจ แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวของจักรวาลทั้งผืน
แต่บทสรุปที่ทรงพลังมากครับ ความหนาวในอวกาศจึงไม่ใช่แค่ความว่างเปล่า แต่เป็นสภาวะพื้นฐานที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และศักยภาพในการสร้างสรรค์
และมันอาจจะทำให้เรามองความหนาวบนโลกในมุมที่ต่างออกไป ไม่ใช่แค่อุปสรรคที่เราต้องต่อสู้ แต่เป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไขอันซับซ้อนและยิ่งใหญ่ ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงตัวเราเอง เป็นไปได้อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ ขอฝากคำถามนี้ไว้ ถ้าความหนาวเย็นสุดขีดของอวกาศ สามารถเก็บรักษาสสารอย่างน้ำแข็ง ไว้ในหลุมบนดวงจันทร์ได้นานนับพันล้านปี มันอาจจะกำลังเก็บรักษาร่องรอย หรือความลับอื่นใดของจักรวาลเอาไว้อีก ที่ยังคงรอคอยให้เราไปค้นพบ